ขบวนรถเร็วที่142กำลังเข้าสู่สถานีนครราชสีมา รถเร็ว142ทำขบวนจากอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ โดยออกจากอุบลมาเวลา 17 นาฬิกา
โปรดทราบผู้โดยสารที่ซื้อของชานชาลาที่ 3จะเป็นเครื่องหมายปลายทางโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถขอบคุณครับ
นี้ได้หัวจาก QSY 5211ทำขบวน มาถึงโคราช 23:15 น.รถเร็ว142ขบวนนี้วันนี้ชั้น3ตั๋วยืน
โปรดทราบที่สถานีนครราชสีมา ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงที่สถานีนครราชสีมาก่อนออกจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้อง ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่ 3เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่142รับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานีไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารมีตั๋วที่เป็นการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วกรุณานำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นโดยสารภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยขอบคุณครับ
วันนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่142 ออกจากอุบลราชธานี
โปรดทราบขณะนี้สถานีนครราชสีมาได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วขบวนที่142รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่ 3ออกจากสถานีนครราชสีมาแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ สถานีกุดจิกสถานีสูงเนินสถานีสีคิ้วเป็นสถานีต่อไปตามลำดับขอบคุณครับ
รถเร็ว142จะสถานีจะหยุดเยอะกว่ารถเร็ว140